เคยไหม ที่ความเจ็บปวดมันฝังลึกจนกลายเป็นความแค้นที่ไม่มีวันตาย คืนนี้เราจะเปิดโปงเรื่องราวของแบงค์ เด็กชายผู้ถูกบูลลี่จนตาย วิญญาณที่กลับมาทวงคืน แบงค์ เด็กชายขี้อาย โลกของเขาคือฝันร้ายจากสามเด็กเกเร เอก บีม โอ๊ต ถูกล้อเลียน เหยียดหยามสารพัด จนแบงค์จบชีวิตตัวเองใต้เงาโรงเรียนร้างที่พวกมัน เขาพาเขาไปทรมาน หลายเดือนผ่านไป พวกมันคิดว่าเรื่องราวจะจางหายไปพร้อมกับความเงียบ แต่ความแค้นมันกลับมาด้วยความเย็นยะเยือก คืนหนึ่ง เอกสะดุ้งตื่นกลางดึก ผ้าห่มถูกกระชากออกอย่างแรง มีเงาร่างเล็กผอมบางยืนอยู่ปลายเตียง คุ้นตาจนน่าขนลุก เสียงกระซิบแผ่วเบาแต่ชัดเจน นายทำอะไรฉัน นายต้องชดใช้ เอกกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นกลับถูกกลืนหายไป เอก แบงค์ นายมาทำไม ฉันไม่ได้ตั้งใจ บีม ทางโทรศัพท์หัวเราะเยาะ ไอ้เอก มึงหลอนไปเอง แบงค์มันตายแล้วจะมาทำอะไรได้ โอ๊ต ไม่จริง ฉันได้ยินเสียงเด็กผู้ชายร้องไห้หน้าบ้านเมื่อคืน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วมึง ความไม่สบายใจเริ่มคืบคลานเข้าสู่จิตใจของพวกมัน เหตุการณ์ประหลาดถาโถมใส่พวกมันหนักขึ้นเรื่อยๆ เอกพบว่ารูปถ่ายของเขาถูกขีดฆ่าด้วยสีแดงสดทุกรูป บีมได้กลิ่นเหม็นเน่าคล้ายซากศพโชยมาตลอดเวลา ส่วนโอ๊ตกลับถูกเงาตามหลอกหลอนไม่เว้นแต่ละวัน ค่ำคืนหนึ่ง ขณะโอ๊ตก้าวออกจากห้องน้ำ บานกระจกก็พร่ามัวลงช้าๆ ก่อนจะปรากฏเป็นใบหน้าซีดขาว ดวงตาเบิกโพลง จ้องมองมาที่เขาจากในเงาสะท้อน เสียงเล็กๆ เย็นยะเยือก เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ทำไม ทำไมต้องทำกับฉันแบบนี้ แกมันเลว ฉันเจ็บปวด โอ๊ตทรุดลงกับพื้น สติขาดผึง ภาพสุดท้ายที่เขามองเห็น คือมือเล็กๆ ซีดเซียว ที่ยื่นออกมาจากกระจก คว้าคอเขาอย่างรุนแรง วิญญาณของแบงค์ไม่เคยจากไปไหน เขายังคงอยู่ เฝ้ารอ ทวงคืนทุกความเจ็บปวด และวันนั้นก็มาถึงแล้ว